คุณคิดว่าการที่เรานั้นเอารูปภาพที่เป็น digital art มาวาดบนกระดาษในชีวิตจริงนั้น คิดว่ารูปภาพที่วาดออกมามันจะเป็นยังไง เอามาวาดย่อลง A4 ขนาดนี้ พวกแกคิดว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลย โดยผลงานชิ้นนี้ของเราอะเริ่มแรกอะมันเป็นผลงานที่เราจะต้องเอาไปทำส่งอาจารย์เป็นงาน final ของช่วงที่เรานั้นกำลังจะจบม.6 ของวิชาศิลปะนะครับผม โดยงานนี้อาจารย์กำหนดหัวข้อไว้ว่าให้นำรูปศิลปินที่ตนเองชอบนำมาวาดลงใส่ในกระดาษ A4 100 ปอนด์แล้วก็เขียนประวัติของศิลปินคนนั้น โดยศิลปินที่เราเลือกวาดก็คือพี่ปั่นลายตีนะครับผม
ที่มันเขียนว่า Veni Vidi Vici เราชอบ quote นี้มากเพราะเรารู้สึกว่ามันมีความเป็นมนุษย์สูงมากแบบ
และผลงานที่เราหยิบยื่นของพี่ปั่นมาวาดก็คือผลงานในคอลเลกชัน NFT Art เป็นคอลเลกชันชื่อ Heaven มั้งถ้าเราจำไม่ผิดก็จะเป็นภาพนี้เลย แล้วเราชอบรูปนี้มากเลยเว้ยแล้วเราก็แบบว่าตัดสินใจเลยว่าเราจะวาดรูปนี้เอารูปนี้วาดลงในกระดาษ A4 ตามจริงอะรูปง่ายๆมีเยอะนะ แต่ว่าเราเลือกที่จะเอาเป็นพี่ปั่นไง แล้วก็เลือกที่จะเป็นรูปภาพนี้ด้วย เพราะว่ามันตรงกับ mood ในช่วงนั้นของเราแบบตรงกับอารมณ์ในช่วงนั้นที่เราอยากจะวาดอะไรออกมาในแนวนี้ ก็เลยมาจบที่ภาพนี้ครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเราเป็นเด็กที่เรียนอยู่ในแผนการเรียนวิทย์คณิตครับผม แล้วก็เราก็เลยเลือกเป็นของพี่ปั่น เพราะเราเป็น FC พี่ปั่น <laughs> ลุงปั่นกับแฟนลุงปั่นคือแบบ แกแบบ damage เกินร้อยมากแบบไม่เชื่อดู
ไอดูพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะเพราะว่ารถเพิ่งออก
โอ้พี่
ดังนั้นมันก็ยังไม่มีวิวอะไร
นั่นแหละแกแล้วคือไองานเนี้ยมันเป็นงาน final ที่เราต้องส่งอาจารย์เว้ย แต่ว่าเราทำไม่ทัน ภาพเนี้ยเราวาดไปก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะว่ามันเป็นงานที่เราจะต้องส่งเป็นงานปลายภาค เราใช้เวลาทำ3 วันครับผม3 วันก็คือ 3 วันก่อนสอบปลายภาค ใช่ทุกคนฟังไม่ผิด 3 วันก่อนสอบปลายภาค เราอะต้องไปถามอาจารย์เลยแบบอาจารย์ผมไม่ทันแน่นอนเลยอะผมไม่ระบายฉากหลังได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยอาจารย์ก็บอกว่าเออได้ แต่ว่าก็ต้องระบายตัวหลักให้เสร็จ แล้วก็องค์ประกอบโดยรวมที่เป็นหลักๆให้เสร็จ มันก็เลยค้างอยู่ที่แค่นี้ เพราะว่าเรารีบทำส่งให้อาจารย์ แล้วพอทำส่งเสร็จปุ๊บตัดเกรดเกรดออก เราก็ปล่อยผลงานชิ้นนี้ดองทิ้งไว้เลย ใช่ เราดองไว้เลย พี่ขอโทษน้องออนะครับ ที่พี่บอกว่าพี่จะไม่ดองผลงานนี้ แต่ว่าพี่ดองไปแล้ว ใช่ทุกคนด้วยความที่มันเป็นงานดองแล้วไอ้ต้นก็แบบไม่มีคอนเทนต์จะทำแล้วก็เลยหยิบแม่งขึ้นมาแล้วแบบโอเค ฉันจะมาระบายต่อแล้วฉันก็จะไปถ่ายคลิปต่อ และเราก็ดองมา3 เดือน 3 เดือนแล้ว ก็ไม่รู้ว่าพี่ปั่นจะมาดูคลิปนี้ไหมแต่ว่าเกิดพี่ปั่นมาดูก็แบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่า success ในชีวิตเรามากเลยแต่แบบ อ่ะ แบบไม่รู้ว่าพี่ปั่นเขาจะเข้ามาดูคลิปนี้ไหมนะแต่ก็พี่ปั่นรูปพี่ปั่นสวยมากเลย ชอบมาก อันนี้คือสภาพงานตอนครั้งล่าสุดมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ถ้าทุกคนเห็นฉากหลังในรูปต้นฉบับมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย เทียบดู บอกแล้วมันวาดยากแต่ไอ้ต้นแบบด้วยความที่อยากท้าทาย limit ตัวเองทำครับ โดยในส่วนที่เราคิดว่าเราระบายผิดพลาดเลยก็คือจะเป็นในส่วนของหน้ากากที่ประดับเป็นองค์ประกอบนะครับผม โดยหน้ากากในรูปจริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้สีนี้แต่ว่าด้วยความจำกัดของสีเรามันมีแค่นี้แล้วก็มันไม่มีโทนสว่างให้เราเลย ในบรรดาสีไม้เราก็ทำออกมาได้แค่นี้แหละครับผม โดยสิ่งที่เราใช้ในวันนี้ก็จะเป็น สีชอล์กระบายน้ำของเรนาซองแล้วก็สีไม้ของ Master Art 24 สีแล้วก็จะเป็นพู่กัน 2 หัว 2 เบอร์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรจำไม่ได้แล้วแล้วก็จะเป็นแก้วใส่น้ำเอาไว้ล้างพู่กันครับ สภาพสีชอล์กระบายน้ำของเรนาซองเราก็จะสภาพทุเรศทุรังหน่อยน้องผ่านการใช้งานแล้วก็อะไรหลายๆอย่างมาเยอะแยะมากเลย ทั้งตกทั้งหักทั้งแบบเผลอกดแรงหักป๊อกโอ้โห ใจพี่นี่แหลกสลายไปทั้งตัว นั่นยังไม่ทันทำอะไรเลยเปื้อนแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะเริ่มวาดกันเราต้องเคลียร์พื้นที่บนโต๊ะก่อนเพราะว่าพื้นที่ประมาณนี้ไม่พอในการใช้วาดแน่นอนครับ เพราะงั้นเราก็จะเคลียร์ของตรงนี้ออกให้หมดครับ โอเค สภาพโต๊ะตอนนี้พร้อมที่จะนั่งวาดรูปทำงานละ เริ่ม โอเคครับ นี่คือพื้นหลังที่เราจะต้องระบาย แล้วคือส่วนที่ยากที่สุดคือตรงด้านล่างนี้ โอ้ my god เราตัดมาดูรูปที่ฉันวาด อ่าฮะเธอเป็นใครคะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พื้นหลังแบบเนี้ยสีเอกโลมปะใช้สีเดียวโทนเดียวกันแต่ว่าไล่น้ำหนักสีกับใส่น้ำแบบต่างกัน อ๋อเนาะผลงานใครกันเนาะโอ้ยดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ นั่งวาดไปด้วยแล้วก็นั่งฟังพี่อาตอมพูดไปด้วย เริ่มหาเงินจากการวาดรูปลานวงการแล้วครับ Ton Narurat ก็กลับมาลานวงการแล้ว อันนี้คือสภาพของ artist ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสภาพนี้เลย อันนี้คือสภาพจริงๆของ artist no ความ fake no การปรุงแต่งใส่สี no สด หน้าสดหมดทุกอย่าง เผื่อบางคนถามว่าทำไมไม่ใส่แว่น เราไม่ใส่เพราะว่ามันเป็นแว่นกรองแสง เดี๋ยวสีเพี้ยน โอเคทุกคนฝนตกแล้ววะ อาจจะต้องหยุดงานนี้ อัปเดตผลงานนะตอนเช้านี้ ก็คือเริ่มระบายแสงสีที่เป็นองค์ประกอบด้านล่างแล้ว นี่ คือเนื่องจากเมื่อคืนพายุเข้าเราก็เลยมานั่งวาดต่อ คือฟ้ามืดฟ้าครึ้มลมแรง แล้วการที่คุณนั่งวาดรูปตอนกลางคืนเราเปิดไฟอ่ะค่อนข้างเสียสายตาเลย <laughs> จริงๆ นี่ก็เลยไม่ได้ระบายต่อตอนกลางคืน แต่ว่าใกล้เสร็จแล้วแหละ ภาพเนี้ยใช้เวลาทำอันนี้เป็นวันที่2มั้งเราเริ่มทำเมื่อวานเราเริ่มวาดเริ่มระบายตั้งแต่ตอนประมาณ บ่ายกว่าๆเมื่อวานเราเริ่มตอนเที่ยง50ตีเป็นบ่ายแล้วกัน แล้วก็เลิกระบายสีตอนไหนวะ4 โมง 3-4 ชั่วโมงเองเราก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเริ่มระบายฉากต่อ ใช่ คิดว่าเผาแล้วแหละ <laughs> คิดว่าตอนนี้จะเผาแล้วแหละ แต่ก็อยากทำให้เสร็จอะจะได้แบบ finish look สักที แล้วก็เมื่อคืนเรามีไลฟ์ใน TikTok ไปเลยด้วย เมื่อวานแบบว่า โอ้โห ได้แบบเจอคน donate ให้ก็แบบว่าแบบน่ารักมากๆเลยแต่ละคน ครับครับฝาก TikTok เราด้วย เราจะเป็นช่องทางในการไลฟ์สดในการวาดรูปเราครับ แล้วก็เดี๋ยวรูปเต็มเราจะเอาไปลงใน Twitter เราจะลงรูปวาดเราแล้วครับผม เธอฉันง่วง มันช่างจ้าซะเหลือเกิน โอ้โห โอ้ my god ติดปัญหาประเด็นเลยคืออะไรวะ เส้นพวกเนี้ย เฮ้อคุณผู้ชม เผาแน่นอนครับจังหวะนี้ขอบคุณสำหรับการกดใจ 3,000 กว่าใจนะ โอต้า ขอบคุณเสียครับ เอากี่บาทดีเป็นคำถามที่ไม่อยากตอบเลยแบบแล้วแต่กำลังศรัทธาของผู้บริจาคให้กับเด็กคนนี้ คนรับจะขาดใจตายไหมก็อีกเรื่องนึงแกถ้าเกิดฉันตายขึ้นมา ช็อกแบบวึบ โอ้ย <laughs> ผีเสื้อสวยจังเลยอ่ะโอ้ยเสียมาแล้ว คุณน้องโอ้โห มีผีเสื้อก็ต้องมีดอกกุหลาบตามมาเว้ยต้องแบบว่าผีเสื้อแบบได้ดอมดมดอกกุหลาบ สภาพตอนนี้คือไม่ไหวแล้วร้อนมากใกล้เสร็จแล้วเหลือแค่ส่วนบนอีก 20% สนุกมากเลยแกแบบเป็นไลฟ์สดที่ดีมากเลยอะสำหรับเราในวันนี้ก็ติดตามเราได้ TikTok ไลฟ์สดโอเคปะก็เป็นช่องทางในการไลฟ์สดเราแล้วก็ตอนนี้คือพูดตรงๆเลยว่าพูดอะไรไม่ค่อยออกแล้วเพราะว่าร้อนอยู่ข้างบนข้างบนฉันเป็นบ้านไม้แล้วมันร้อนฉันจะหนีลงไปอยู่ด้านล่างแล้วรูปภาพฉันก็จะทิ้งไว้ก่อนข้างบนนี้ตอนเย็นเข้ามาระบายอีกทีหนึ่ง ในที่สุดทุกคนนาทีประวัติศาสตร์ของเราก็มาถึงแล้วเราวาดรูปเสร็จแล้ว นี่เป็นไงอ๋อน่าถึงเวลาที่เราต้องแกะเทปนิโต้ออกแล้วนะมันถึงฝั่งฝันความจริงแล้วว่าที่เราแบบวาดรูปนี้เสร็จอะแต่ดูสภาพคนวาดเลยตอนนี้ไม่ไหวมากเหี้ยมากเลยหน้ามันเยิ้มแบบทุกอย่างแบบความเหี้ยอยู่ในตัวเราในตอนนี้ แกดูสภาพโต๊ะนักวาดมันก็จะแบบเละอย่างเงี้ยแล้วแม่งวันนี้คือฟ้าครึ้มแบบไม่มีแดดเข้าเลยอะต้องเปิดไฟวาดเอาอะแล้วไม่มีแสงธรรมชาติด้วยนะถ้าเป็นแสงธรรมชาติอะคลิปที่ถ่ายออกมาจะดูดีกว่านี้เยอะเราจะลอกมันออกแล้วนะลอกออกแล้วนะแกฉันลอกมันออกจริงๆแล้วนะ โอ้โห จะบอกว่าไอตอนวาดอะเราไม่ได้แปะวาด เราเพิ่งมาแปะเทปนิโต้ตอนระบายสีเพราะงั้น โอ้ย โอ้ here we go again เสร็จแล้ว หลังจากที่เราใช้ความพยายามมานานกับการที่วาดรูปนี้แล้วก็ระบายสีพื้นหลังนี้ในที่สุดเราก็ทำจนเสร็จแล้วมันสวยบาดตามากเลยอะอยากให้ทุกคนมาเห็นแบบงานจริงๆอะที่ไม่ได้ผ่านกล้องอะ โอ้ย เห็นรูปฉันแล้วเป็นไงมั่ง อะ นี่ปิดไฟกับเปิดไฟอันไหนโอเคกว่ากันวะอันนี้ปิดไฟ แต่ถ้าเปิดไฟอ่ะมันจะเห็นมันสว่างแต่ว่าหน้าฉันมันแต่ถ้าปิดไฟอ่ะหน้าฉันจะไม่มันหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเมื่อกี้กูพูดไปตั้งนานกูลืมกดอัด ปล่อยให้กูพูดกับกล้องไปนานๆตั้งเกือบ3 นาทีเราจะมาสรุปก็คือรูปนี้นะ เราใช้เวลาไปกับมันเกือบ6วันได้นะครับผมวันแรกร่างภาพตัดเส้นวันที่2 3ลงสี object หลักแล้วก็พวกนี้ object หลักเจกหลักเจกหลักแล้วก็อันนี้วันที่เหลือก็มาระบาย background ผมใช้เวลาในการระบาย background ประมาณ2วันกว่าๆเกือบ3ใช่ผลงานออกมาคือเป็นที่น่าพอใจสำหรับเราอยู่นะแต่ที่เรายังไม่ค่อยพอใจเลยก็คือเรื่องของฉากหลังที่เราลงสีผิดไปหน่อยนิดนึงนะครับผมแล้วก็เรื่องของ anatomy แล้วก็ความเบี้ยวของรูปนี่ถ้าทุกคนเห็นนะ คือมันไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% แล้วมันออกมาไม่ได้ perfect ขนาดนั้นครับผมผลงานนี้เราไม่ใช่ คนคิดคนออกแบบนะครับผมผลงานนี้ก็อย่างที่เคยพูดไปว่าเป็นผลงานของพี่ปั่นไลตี้เพราะว่าเป็นงานส่งอาจารย์ เน้นย้ำอีกทีนึงนะว่าเราเป็นเด็กสายวิทย์คณิต ตามสไตล์งาน final 3วันสุดท้ายที่เขาให้เวลาเราทำมาเดือนกว่าๆแต่ว่าเราเลือกที่จะมาทำตอน3วันสุดท้ายก่อนสอบปลายภาคอย่างที่ทุกคนเห็น นี่ เดี๋ยวรูปนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเห็นแบบรูปเต็มๆฝากไปติดตามที่ Twitter ของเราได้ครับผมโอเคยังไงก็วันนี้คงจะจบคลิปแค่นี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตาม YouTube IG แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับผมฝาก Twitter น้องใหม่ที่เรากำลังสร้างตัวตนใน Twitter ด้วยนะ Twitter เราจะเป็นสายวาดเลยนะครับถ้าวันนี้ไม่ได้กินกาแฟงานนี้ไม่เสร็จเพราะว่า ตกบ่ายแล้วง่วง เลยกินกาแฟยัดก็นี่ครับ เสร็จแล้วผลงานนี้ Ton Narurat ในวัย 18 ปีก็ขอจบไดอารี่หน้านี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมไงก็ ติดตามหน้าใหม่ของเราด้วยนะว่าเราจะเขียนไดอารี่หน้าใหม่เป็นเรื่องราวชีวิตของเราเกี่ยวกับอะไรมั่งติดตามเรื่องราวไดอารี่ชีวิตเราได้ที่ช่อง YouTube นะครับผมไงก็ ไปจริงๆละ บ๊ายบาย ลากับรูปนี้